Breathless, I can't help feeling we could have had it all. In the deep, you had my heart and you played it to the beat.
ครับดูนะฮะ เกือบแล้วนะครับเกือบแล้วนะครับ อันนี้ตัววันด้วย ไอ้ปั้นนะครับ ตอนนี้เขาลั่นไปถึงสองสามกันแล้ว ปั้นเป็นสองสี่นะครับ เอ้พักจริงๆขับนะ ครับศูนย์สองสี่คุณปั้นนะฮะยินดีต้อนรับ
Yo, V I P.
ครับ
Let's kick it. All right, stop. Collaborate and listen. Ice is back with a brand new invention. Something grabs a hold of me tightly. Flow like a harpoon daily and nightly. Will it ever stop? Yo, I don't know. Turn off the lights, huh? And I'll glow.
T V screen, I rock a mic like a vandal.
Light up a stage and wax a chump.
Like a candle.
Dance. Rush a speaker that booms. I'm killing your brain like a poisonous mushroom. Deadly. When I play a dope melody, anything less than the best is a felony.
รอ โอ้ใช้ได้ใช้ได้
Love it or leave it. You better gain weight.
รอ
You better hit the bullseye. The kid don't play.
เอาครับ วันนี้เดี๋ยวถ่าย
And if there was a problem, yo, I'll solve it.
ไปพาเราไป
Check out the hook while my D J revolves it.
ชักปลานะครับ ก็ของในน้ำก็ไม่แน่ไม่นอนนะฮะวันนี้เดี๋ยวมาดูตอนเย็นนะครับ ว่าจะได้อะไรบ้าง ไงก็ฝากหนึ่งวันกับสายไปนะครับ เกาะสีชังนะฮะ โอเคเพื่อนๆนะครับใครที่ชอบเกมตกปลานะออกไปไม่ไกลนะครับค่าเรือ สี่พัน บาทนะฮะ
Girls were hot, women less than bikinis.
ก็ได้สี่คนคนละ พันหนึ่งนะฮะได้ปลากลับไปกินบ้านด้วยผมว่าคุ้มนะดูบรรยากาศก่อนครับเกาะสีชังบรรยากาศดีมากเลยวันนี้
Rockman love.
อ่า ใครนะครับที่ออกกลางอ่าวไม่ได้นะครับอยากตกปลาจัดๆเลยนะครับเสียตังค์พันหนึ่งได้ปลากลับบ้านนะครับผมแนะนำเลยไต่ไปเกาะสีชังนะครับลองโทรมาติดต่อมานะฮะ เดี๋ยวผมจะขึ้นหน้าเฟซของไต่ไปให้นะฮะ เดี๋ยวเชิญติดตามผลงานนะครับตอนเย็นสวัสดีครับ
ลงยังพี่ได้เลยพี่ได้เลย
ยังยังให้เรือมันนิ่งกันดิ เอา
ได้เลย
นี่นะครับไม้แรกของวันนี้เลยนะครับ
พาราลิมปิกพาราลิมปิก
พาราลิมปิกนะครับ
เขาเขามาทำอะไรกันเหรอครับน่ะ
อ๋อนกเขามาดูชาวบ้านอยู่ น้องนกน้องนก
อืมขาไม่ไม่ได้ลงน้ำนานไม่
นี่นะครับวันนี้ปั้นนะครับศูนย์สองสี่เดี๋ยวมาโชว์ฝีมือนะครับวันนี้ มาศูนย์หนึ่งเก้าให้ไวครับศูนย์หนึ่งเก้า ไม่รีบไม่รีบคนนี้ไม่รีบนะครับ นี่แชมป์ปลารวมนะคนนี้ รวมกับปูรวมกับหมึกนะครับคนนี้
ตีตีครับ
นี่ละตึ๊ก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 นั่นน่ะ อ่าเดี๋ยวช่วยโฆษณาคันกับรอกนิดนึงครับ
ไปครับผมเหรอ
อ่าอันนี้รอกของอะไรครับ
ชิมาโน่ครับ
ชิมาโน่อะไรเอ่ยรุ่นไหนครับ
ทวินครับ
โอ้โห ทวิน นะครับทวิน
X X D ครับ X D
เอ็กดี เบอร์อะไรครับอันนี้สองพันห้า
เบอร์เบอร์อะไรวะ เบอร์สามพันครับ เอช จี ครับ
โอ้ย เอช จีครับรอบเอช
C สามพัน เอชจี
จี ซีสามพัน
ครับ
แล้วคันนะครับ
คันผมใช้เป็น Grapper บี บี Type แอล เจ นะครับเป็น
โอ้โหชิมาโน่ต้องเข้าแล้วคนนี้
ชิมาโน่ครับเบอร์หนึ่งครับเบอร์หนึ่งให้เบอร์ศูนย์
ชิมาโน่ต้องเข้าแล้ว
ใช้ใช้ใช้คันเดียวกับไปกับไต่
ไอ้เหี้ยจะเกี่ยวหูอยู่แล้วไอ้เหี้ย
ใช้คันเดียวกับไต่ครับไต่ก็ใช้ครับ
อ๋อเหรอ นี่นะครับอ่าท่านที่อยู่บริษัทชิมาโน่นะครับ
พี่เสียใจนะ
ถ้ามีความเมตตานะครับ มาเมตตาพวกเราหน่อย
เหยื่อผมก็ชิมาโน่นะครับ
อันน่ นี่นะครับแฟนพันธุ์แท้ชิมาโน่นะครับ มาแล้ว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 นี่ดู step คุณคุณปั้นกันนะครับ ไม่ธรรมดานะครับนั่นน่ะ จิ๊ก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  เขาเรียกว่า step เอลิง
นี่รอถ่ายอยู่ครับเนี่ย
ลิง ถ่ายถ่ายอยู่ถ่ายอยู่ถ่ายอยู่
รอถ่ายอยู่เนี่ย
อืม กูว่าคนนี้ชัวร์กว่าวะ
ไม่ชัวร์ไม่ชัวร์ไม่ชัวร์
คนนี้ชัวร์กว่าไอ้ นี่นะครับ ความสนุกของเรือไต่ไปนะครับ ที่มากันง่ายๆนะนี่นะโอ้ยวิ่งไอ้เหี้ยวิ่งวิ่ง
อ้าวโดนแล้วนะนะโอ้ย
เย็ดโจ้เย็ดโจ้วิ่งวิ่งวิ่ง
ย้ำหน่อยพี่ย้ำหน่อยย้ำหน่อยเอาเล่น
เอา
พี่ไม่ต้องพี่ไม่ต้องไปปรับเบรกดิ
ป่าอุ๋ยอีกแล้วครับป่าอุ๋ย
แรงมาลายเฉยๆป่ะ
วิ่งกลับไม่โดน
โอ้ยคันคันด้วยคันใหม่ด้วย
วิ่งปี๊ดเลยอ่ะ
บางบางบางเรือปลากัดแล้วเมื่อกี้กัด ขาดเหรอ
ขาดนะขาดนะ
ขาดขาดก็ไอซีอะดิ
เฮ้ยอะไรกัน
เดี๋ยวนะครับผมขออนุญาตลงฮอตได้ยินคำว่าอินซีเนี่ยผมไม่ได้นะครับกับคำนี้
ไม่ใช่เรือสปีดโบ๊ท ขอสวิงหน่อยพี่บอย สวยๆอ่ะ
เฮ้